ของขวัญคริสต์มาสจ้าพี่น้องเดี๋ยวมาเปิดให้ดู อันนี้ของวันที่หนึ่งเนาะเราได้อะไรวันที่หนึ่ง ของที่ขวัญคริสต์มาสจากที่ทำงาน อันนี้เป็นโอ้ยมองไม่เห็น ครีมอาบน้ำค่ะครีมอาบน้ำนี่ไงดูช วันที่สองบัดนี้วันที่สองอันนี้ เพราะว่า เขาต้องเปิดทุกวันใช่ไหมแต่ว่าเราไปไทยเราเพิ่งกลับมาไง เราก็เปิดทีเดียวเลยสามวันนะคะ ไม่คือดึงบ่ออกเนาะอันนี้ครีมจะจะไม่ครีมอย่าง อันนี้ แห่มากอันนี้อัน บอกว่าแห่มาก ครีมมันบำรุงผิวผมพี่น้อง ครีมหมักผมเบาพิษอ่ะต่อไปวันที่สาม นี่วันที่สามอะไรเนี่ยทำไมช่องเล็กๆเนี่ยวันที่สาม วันที่สาม อ๋อวันที่สามเป็นเทียนเทียนหอมพี่น้อง เทียนหอม อืมเนี่ยเราได้แล้วนะสามวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สี่เราก็จะเปิดอีก จ้ะ วันนี้วันที่สี่ เมื่อวานวันที่ห้า เราลืมเปิดนะคะเราต้องเปิดทุกวันเมื่อวานทำงานเลิกดึกแล้วเรามาเปิดตอนเช้าโอ้ยได้แล้ว อันนี้คือครีม แชมพูค่ะอันนี้แชมพูนะคะ หาวันที่หกจ้ะ วันที่ห้าแล้วหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกระบาดนี่ โอ้นี่ดิ โอ้ยมันอยู่ไกลโพด วันที่หกมันหอมหอมเด้พี่น้องซิมีน้ำหอมอยู่เนาะ โอ้ยเดี๋ยววันที่หกก็คล้ายๆกันวันที่หกเป็น conditioner นะคะ conditioner วันที่หกเป็น ครีมนวดผมค่ะ คู่กันเลยนะคะ นี่ พี่น้อง นี่ ครีมนวดผมกับยาสระผมนะคะ เดี๋ยวเรารอพรุ่งนี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดอันนี้แกะออกเลยค่ะ อืม พรุ่งนี้วันที่เจ็ดตรงไหนเอ่ยดี เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันพรุ่งนี้นะคะ มาพี่น้อง มื้อนี้วันที่เจ็ด อยู่ใส่ละ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบ เจ็ดแม่นมันวันที่เจ็ดโอเค วันที่เจ็ดมีอะไรคะ เปิดสิคะวันที่เจ็ดนะคะ เอากดปิดเอาไปไก่แท้ อ๋อวันที่เจ็ด พี่น้อง วันที่เจ็ดคือหยัง โอ้ยคือเปิดบ่ออกแล้วบัด อ๋อวันที่เจ็ดก็เป็นเทียนอีกแล้วจ้า เทียนพี่น้อง อืมหอมหอมเทียนหอมจ้ะนี่
Extra smör såklart. Och vi ska även då i lite äggulor.
มื้อนี้ วันที่เก้านะจ้าแม่นบ่
Det kommer bli som en duchesse då, eh, tanken.
นี่เก้า
Och så kommer vi göra med torsk, lite fänkål, purjolök.
โอ้ย เนาะแกะ ของวันที่เก้าพี่น้องแกะก่อน
Den här gången så har jag uteslutit dill helt och hållet.
เอา
Inte för att jag inte gillar dill, men jag tänkte visa två stycken.
แกะได้บ่ล่ะ นี่เอา แกะ
En variant på Sandefjordsås, fast ännu lite mer lyxigare.
โอ้ยอะไรเนี่ย
För det är nämligen så att jag gjorde en, häromdagen så hade jag en
โอ้ยเนาะ
riktigt, riktigt dundermiddag. Och då gjorde jag en liten använda för torsken här då. Som vanligt så finner ni ju recepten här nere.
หอ มหอม
Där kommer jag även lägga in hur jag gör min hummersås.
ได้ มาแล้วอันนี้ที่เก้ามันคืออะไร
Eh, som inte alls är egentligen superkrångligt. Jag har faktiskt blivit hur hungrig
มาหาของวันที่สิบพี่น้องสิบ ที่สิบอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ที่สิบจ้า อันนี้เป็นอะไร วันที่สิบเป็น อ๋อเป็นครีมทามือจ้า นี่พี่น้อง วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดเป็น เป็น อ่า อะไรเนี่ย ถุงมือ ถูขี้ไคลพี่น้อง <laughs> มีทุก ทุกอย่างเลยเกี่ยว ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะเนี่ย อันนี้วันที่สิบสอง อ่า นี่อะไรเอ่ย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นครีมทามือไหม ครีม ไม่ใช่ครีมทามือ ครีมอะไรเนี่ย เป็นเหมือนยาสระผม อันนี้ อันนี้วันที่สิบสาม อ้าว อันนี้เป็นน้ำหอมค่ะ น้ำหอมนะคะ น้ำหอมค่ะ นี่ อืม หอมมากเลยพี่น้องกล่องเนี้ย หอมหอมเนี่ย มันมีแต่เครื่องหอมเนาะ เปิดต่อไปเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่อยู่บ้านอีกสองวัน สามวัน เราไปต่างจังหวัด อ้าว ได้เทียนอีกแล้วนะคะ วันที่สิบสี่ได้เทียนค่ะ
เต็มต้น
นี่วันที่สิบห้า
สิบห้านี่ไง
เรากลับมาเปิดอีกนะคะ สิบห้า นี้อะไรเอ่ย คือที่ยายพรเปิดต่อต่อกันนี่ไม่ใช่วันเดียวนะคะ
อะไร อยู่ข้างในนี้
แต่ว่ามันจะเป็น
นี่อย่างไรพี่น้องนี่
เรามาตัดคลิปต่อกัน อันนี้เป็น นี่เป็นอะไรเนี่ย เป็น hand
ครีมทามือไหม
baby cream
มีแต่ยี่ห้อนี้หอมหอมเลย
โอ้ไม่ใช่ body cream อืม
หอมหอมเลยพี่น้องยี่ห้อนี้หอมหอม
นี่ใส่ไว้ก่อน
ก่อน
เราจะเรียงดูว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราเปิดไปแล้วเนาะ
อันนี้สิบหก
อันนี้สิบหก พี่น้องสิบหก
สิบหกนะจ๊ะ
โอ้ยเปิดยากอยู่ด้วยนี่แกะออกมา
อะไรนี้อะไรนี้
เป็นอะไรคะ
นี่อะไรเขออันนี้อะไรคะ
โอ้ยใช้ไม่หมดเลยเยอะมากเลย ไม่รู้อะไรจะเป็นอะไร
อ๋อเอเอเอนั่นใช่ไหม
อุ้ยกล่องนี้ก็คงหลายบาทนะพี่น้อง
อันนี้หอมหอมมาพี่น้อง
น่าจะเกือบพันอยู่นะ กล่องเนี้ย เนี่ย ทั้งหมดแล้วเราแกะครบแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหม แกะครบเรียบร้อยแล้วยายพรก็ตัดต่อเอามา บางส่วนออกไปคลิปมันจะยาวเกินนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดมี ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ ยี่สิบสี่ วันเราเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งเนาะ พอวันที่หนึ่งยายพรไปไทยใช่ไหม ยายพรกลับมาวันที่สามก็เลยมาเปิดวันที่สามเลยสามอัน สามช่อง และทีนี้ก็ครบแล้ว ยี่สิบสี่ นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ครบเรียบร้อย ยี่สิบสี่ ชิ้น โอ้เยอะมาก จะใช้หมดไหมเนี่ย ใช้เป็นปีเลยค่ะ <laughs> ใช้เป็นปีเลย เพื่อนที่ทำงานก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน เพราะทุกปี ทุกปีที่ทำงานจะให้เป็น อ่า เป็นแตกต่างกันไปจากปีนี้ได้นี่แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ